ก่อนไปชมความน่ารัก ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ
แบงค์ฉันถอยรถให้แกใหม่แล้วนะ
มาดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวมา
อุ้ยแม่แม่สุดยอดเลยแม่มาถอยรถให้ป้าจ๋าใหม่
ว่าขับจากไหนเนี่ย
หลังจากที่ทำรถพ่อจ๋าพัง วันนี้ อุ้ย วันนี้แม่วาลงทุนถอยรถคันใหม่ให้ป้าจ๋าเลย
พี่บอยจะเอาพี่พ้นไงพี่พ้นเนี่ย
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะแม่
มา
อ้าว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
นู่นรถ
เดี๋ยวมา
โอ้ยกไปเลย
มันไม่ใช่ขับอย่าง
ซื้อรถคันใหม่ให้แบงค์
โอ้ยน่ะ
ซื้อรถคันใหม่ให้เลย โอ้ยล้อหมุนติ้วๆเลยแม่แม่รถคันใหม่
ขับได้
ไอเข็นไหนลองให้แบงค์ขับดูสิแม่มาเข็น
เนี่ย
รถนี้ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะแม่แม่ไม่ต้องใช้นะ
เก็บเลย เก็บไปเดิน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 
อ่ะ อ่ะ อ่ะ
เดินไปเดินไปเดินไปรถ
เดี๋ยว เยี่ยวแตก ฉี่ก่อน
นี่ละ
ฉี่ก่อน
ซื้อมาแทนซื้อมาจากไหน
ซื้อมาจากไหน
ไม่ใช่เขาหลอกขายให้บอก เครื่องดีหรือเปล่านี่
โอ้ รถใหม่ป้ายแดง
ฮะ
อันนี้มันมือหนึ่งนะคะแม่ไม่ใช่มือแปดนะ พ่อจ๋าตดดูค่ะแม่แม่
ไฟตดเว้ย
ว่าตดพ่อจ๋า
ฮะ
พ่อจ๋าตดเนาะว่าเนาะ ว่าเอารถกูคืนมา เอารถกูคืนมา อะไรวะ ว่าอุตส่าห์ซื้อคันใหม่ป้ายแดงให้นู่น ชุดยอดเลย ชื่อเพลงด้วยนะอันนี้ถอยแบบไม่ต้องผ่อนเลยนะแบงค์
มาเห็นไหม
สุดยอดเลยคัน
ขนมาเขียนมา
ไม่ว่า
เร็วไปเขียนไป ไป เขียนไป
ไปเก็บไป
ไปไป ไปเก็บไปเก็บไปวนเก็บไปเก็บรถเก็บไปเก็บไป เก็บไป
ไปไปไป
ไปเลย โอ้ย มันได้นี่ยังนี่เก็บไปวน
ไปไปไปเก็บไปแล้ว
เก็บไปเร็ว
ไปไปไป
ไปละ
มาไป
เก็บไปเก็บไปเดินไปเดินไป เดินไปเดินไป เดินไปเดินไป เก็บเดินไปเดินเดินนี่โอ๊ย โอ้ย เก็บตรงนี้
อยู่ดีๆทีละ
เย้เลือดออก
ลองขับอยู่เนี่ยกำลังลองขับดูค่ะแม่พวงมาลัยนิ่มไหมพ่อ
นิ่ม
พวงมาลัยไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่
เก็บไปเดินไป ไปแล้วไปไป
โอ้
โอ้ย
ไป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 
ไปกันไป
เดี๋ยวลองพวงมาลัยดูก่อนแม่แม่
เก็บมาเก็บเก็บเดิน
เยอะเยอะเยอะ
เก็บนี่เก็บไปเก็บ เก็บเดินไป
ไปเดี๋ยวแม่วายจะ
เดินไปเดินไป
พาลองค่ะแม่แม่
โอ้ย โอ้ยดูคุยนะ โอ้ย โอ้ย
ลงหลุมเลย
แล้วมันโง่จะไหนล่มลุมจะไหนเยอะ
มาว่าทำไมแกไม่เลี้ยวไป
ฮะ
เอามาพ่อถอยออกมาถอยออกมา
โอ้ย
ยิ่งไม่มีเกียร์
แล้วมัน
เอามาช่วยดึงเร็วมาเร็ว
เก็บขึ้น วิน วินอย่างเดียววินมาเก็บมา เก็บวินมาเลย ไม่ต้องมาจมมาจำไม่นะรถ
บนอีกแล้ว
เห็นไหมล้อยางเบนเลยนะ
อุ้ยโลยางเบนเลยพ่อยกมาแล้วพ่อเร็ว
เก็บมา มาเร็วยกขึ้นมา ยกขึ้นมายกมา
ยกเร็วยก
เก็บขึ้นมาเดินมาเก็บมามาเลย
ดึงมาก่อน
มา
ไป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 
มาเลยมา เร็ว มาเร็ว
เฮ็ดดีๆแน่รถไม่ก็ได้
โอ้ โอเคหันนี้แหละโอเค
โอเค ไปไปเลยเรา ไป
วันนี้ไม่มีเนี่ยมันชัด
บนอีกแล้วแม่บนอีกแล้ว ไปไปไป ลองพวงมาลัยใหม่ลองพวงมาลัยใหม่
เอาเดี๋ยว เอาขาตั้งลุงก่อน
ไป ไปมา อ่ะพ่อขึ้นเลย เดี๋ยววายจะขับเอง
ไป
ไปเลยอ่ะพ่อนั่งดีๆนะ
ไปเลยไป ไป
พ่อนั่งดีๆ
ไปเร็วไป เก็บไปเก็บ
พ่อดู ข้างหลัง
เก็บไป เก็บไปไปไปเดินไปไปไป เก็บไปเก็บไปโอ้ย
ว้า
โอ้ย
ว้าทำดีๆว้า
ทำดีๆ
แม่ว่า
ไปเก็บทั้งหมดเก็บทั้งหมด
แม่ว้าชอบแกล้งค่ะแม่
เก็บหมดเก็บเก็บไป
เนาะมันจะได้ไปง่ายไหมนี่ไปส่งนี่
ไป เก็บนี่เก็บนี่เก็บ
จะได้ไปส่งง่ายไหม
เลือดก็ออกเบิ่งเลือดก่อย
รถไม้เลือดออกเลย
เลือดออก
ไปไป
เบิ่งเลือดเก็บดีๆเก็บดีเก็บไปไปเดินไปเก็บเดินไปไป
เร็วเร็วเร็ว ไป
ไปเก็บเดินไป ไปเดินไปไป
เออ
เดินไปเก็บเดินไปอีก
จับดีๆเนี่ยตีละ
โอ้ย เดินไปบุญเก็บเดินไปบุญ ไปเก็บตั้งนานเดินไปบุญ ไปเก็บเดินไป ไปเก็บเดิน เก็บเดิน เอาเก็บ เก็บเลยไปเดินไปเก็บเดินไปไปเดินไป ไป ไปเดินไป ไปเก็บเดินไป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  ไป โอ้
ลดความ
โอ้
ลดความเลย
โอ้
ผู้โดยสารล่วงเลยแม่
โอ้
แม่
โอ้
ผู้โดยสารล่วงเลย
มาเลยมายกมือหลานเลย
ไปรับผู้ไปเก็บผู้โดยสารเลย
มา เลยเก็บเลย
โอ้ย
มานี่เลย มานี่ ไม่สนใจคนเลยสนใจแต่รถ เนาะ
ป้า เทผู้โดยสารไว้ค่ะแม่
เก็บ
เทผู้โดยสารไปเลย จูจะเข็นเหรอ จูจะเข็นพ่อเหรอ จูจะเข็นพ่อเหรอ โอ้ยพี่จูจะเข็นพ่อ <laughs> คันแหม
เฮ้ย เก็บรถ อยู่ไว้ไม่อยู่แน่ เฮ้ยเห็นป่ะ เก็บเก็บ
แบงค์ใช้อีกแล้วแม่ แบงค์ใช้มาเหรอ โอ้ย
ไปนี่
แบงค์ใช้มาอีกแล้วเกดใช้ฉันอีกแล้วนะ
เก็บไปเก็บ อยู่ไปอยู่ไป
ไปไปไปขึ้นบ้าน
ไปอยู่เร็วเก็บเร็ว โย่โย่
ว่าเอาไปส่งไหน
โน่นตรงหน้าปากกลางนี่ไป
ส่งโรงพยาบาล โอ้ยวาบอกว่าฉันเหนื่อยนะ
ไม่ได้ เมื่อยยังเลย นะกันอย่างไปหาผู้บ่าวไว้กับบ่าวโย่หาผู้บ่าวเพชรอ่ะ
โอ้ ค่าแรงต้องมีนะพ่อค่าแรงต้องมีนะแม่
ไปบอค่าแรงหาผู้บ่าวเพชรปล่อย
นู่น ก่อนจะแบบว่ารับจ็อบหรือว่ารับจ้างจะต้องเจรจาค่าแรงกันก่อน
เนี่ยอยู่ก่อนได้ปล่อยให้ว่า
อ่ะ
โอ้
โอ้
ไอ้ผู้บ่าวเพชร
100ไหม20 บาทค่าตัว
9 บาท
20 บาทไปส่งไหม
ไปบ่
20 บาทไปส่งได้เปล่า
ไปไหม
พอ20 บาทไม่ได้20 บาทไม่ไปส่งค่ะแม่
เนี่ยจากไอ้หมอชิดไปอมตะนี่เท่าไหร่ เท่าไหร่ ฮะ
ตกลงราคากันก่อนจะจ้างงานกันค่ะแม่
เท่าไหร่
ราคายังดิวกันไม่ได้ ยังไม่ลงตัวบอกว่า
เอาอยู่ไปเท่าไหร่ก็เอาไปไป
แล้วแต่เลย
เอาเท่าไหร่ก็ไป
โชเฟอร์จะเรียกเท่าไหร่ก็เรียกปะ
ไปเร็ว
ปะปะปะ
เก็บอยู่
ปะปะปะ ปะ ไม่ไปหรอ
ไปว่ะ อยู่ว่ะ
คนขับไม่ไปแม่ <laughs> พ่อขับไม่ไป
ไปโย่ไปโย่ ไปโย่เร็วไป
คนขับไม่ไป <laughs> อะไรก็ใช้เนาะแม่เนาะ ว่าจะฟ้องแม่แล้วนะ ไปเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละจะเรียกเท่าไหร่ก็ให้ป้าป้า ป้าไปส่งหน่อยไปส่งหน่อย
ไปเท่าไหร่ก็ได้ไป
ป้า ป้า
ไปส่งได้ไหม โย่ดีๆนี่ไปส่งแน่นี่ไปส่งเท่าไหร่ก็ไปป่ะ เอา
ไปส่งหน่อย
เร็วเอา
จับเร็วจับป้าป้า
จับจับ จับนี่จับนี่จับ
จับเร็ว
จับนี่ จับยกไป นี่จับนี่นี่โย
ป้า
นี่โยแล้วนี่ โยแล้วนี่
ป้าพ่อขึ้นเลยพ่อ
เก็บโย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 ฮะ
เก่ง
เก็บไป เอา ดูไปนี่
ป้าป้า จะได้ไปง่ายไหมนี่ จะได้ไปง่ายไหม
เก็บอยู่ไปเก็บไปเก็บ อยู่ไปเก็บอยู่ไป เก็บอยู่ดีๆ สิได้ไปง่ายพ่อมือนี่
จะได้ไปง่ายไหมแม่วันนี้
น่ะลูกค้ามาอีกแล้วน่ะ ลูกค้ามาอีกแล้ว
จะได้ไปง่ายไหม
เอาขาอย่างนี้อยู่เข็นงี้เข็นหญ้าเข็นอะไรไปทิ้ง เออ นะเก็บดีๆ เก็บมา เนี่ยเวลาก็ทำอย่างนี้
ขาตั้งก็ไม่เอาขึ้นนะ
เวลาใช้งานน่ะซื้อรถให้ใหม่ครับแม่
ถอยรถให้ใหม่
รถให้ใหม่เวลาใช้งาน
แม่ว่าถอยรถมาใหม่ โอ้
ก็ได้อย่างนี้เลย
ถอยรถมาใหม่ค่ะแม่
เก็บมา
พ่อ หมูเอาไปเก็บเร็ว พี่หมูเอาไปเก็บเร็วป้าเราขึ้นบ้านกันดีกว่าค่ะแม่ฝนจะมาแล้วนุ่นมืดมาเลย มืดมาเลยค่ะแม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย